สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สวัสดี เพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube ด้วยนะคะ ก็มีจากหลายๆที่เลยค่ะ ทางต่างประเทศนะคะ มีพี่น้องชาวเราก็มีเนาะ มีไหนที่ไหนบ้าง นอร์เวย์ก็มีสวีเดนนะคะ USA ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ UK ก็มีค่ะ ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ที่ทิพย์นำมาฝากกันเลยก็คือเป็นหัวข้อที่ ทิพย์คิดว่ามันก็น่าสนใจนะ แต่ว่าอันนี้คือสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วนะ มีคู่อยู่แล้ว ต้องการที่จะรักษาความรัก รักษาความสัมพันธ์ให้แบบ ยืนนานเนาะ แล้วก็ ให้มีความเข้าอกเข้าใจกันเนาะ รักษารักนี้ให้ยืนนานนะ รักนี้รอดแน่ แค่มี7สิ่งนี้นะคะ เริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ ก็คือ สำคัญเลยนะคะ ก็คือต้องมีความซื่อสัตย์เนาะ คือความซื่อสัตย์มันเป็นพื้นฐานสำคัญของความรักเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีความซื่อสัตย์ใช่ไหม การที่เราคิดจะแบบไปนอกใจไปคุยไป มีคนอื่นมันก็ น้อยลงแล้ว ถ้าเกิดทุกคนมีความซื่อสัตย์ กับคนรักของเรากับคู่ของเรานะคะ ส่วนข้อที่2เลยนะคะ ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยก็คือเรื่องของความเชื่อใจนะคะ คือความซื่อสัตย์กับความเชื่อใจมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันคู่กันเนาะ คือความเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจกันน่ะ นะคะ ก็อย่างเช่นว่า ถ้าเกิด อีกคนน่ะรู้สึกหวาดระแวงแล้วก็ไม่มั่นใจในอีกคนนึงก็จะซื่อสัตย์อะระแวงไปหมดเลย แล้วพฤติกรรมผู้หญิงมันก็จะมีแบบนี้นะคะ คือถ้าเป็นเพื่อนกันใน Facebook อะค่ะ อันนี้ผู้หญิงทุกคนเลยนะที่กล้าพูดนะคะ พูดให้แบบเพื่อนๆผู้ชายทุกคนอะให้ทราบให้รู้เลยก็คือ ผู้หญิงทุกคนอะเช็คเฟซแน่นอนเขาเข้าไปส่องนะคะ เขาจะเข้าไปดูบางทีแบบกดอะเป็นนักสืบอะเข้าไปกดดูเฮ้ยคนนี้ใครคนนี้ใครใช่ป่ะเฮ้ยมีไลค์ไหมมีคอมเมนต์ไหมมีอะไรอย่างเงี้ยนี่คือพฤติกรรมผู้หญิงจริงๆนะคะ คือยอมรับว่าตัวเองก็เป็นนะคะ เป็นแรกๆเนาะที่เราไม่รู้จักอะก็ต้องรู้เขารู้เราใช่ไหม มันก็ต้องเข้าไปดูเข้าไปส่องเอ๊ะนี่ใครยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือคนเราโดยมารยาทแล้วก็จะ ไม่ถาม ไม่พูดไม่ถามนะคะก็คือถือว่าแบบมันเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นปกตินะคะ ที่แบบผู้หญิงจะเข้าไปส่องเฟซเข้าไปเช็คเฮ้ยใครยังไงใครมาไลค์ใครมาเม้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นจริงๆที่การันตีเลยอะผู้หญิงทุกคนอะ ถ้ามีเฟซของแฟนหรือมีเฟซของคนที่แบบเราสนใจอะ ส่องแน่นอนอ่ะเช็คแน่นอนค่ะแล้วไม่ได้เช็คแค่ตัวนะเข้าไปกดดูเลยแบบเฮ้ยใครมาไลค์เอ๊ะคนนี้ใครคอมเมนต์ให้คอมเมนต์อะไรเข้าไปดูปุ๊บแล้วก็ไล่ดูย้อนกลับไปอ่ะเชื่อป่ะอันนี้เรากล้าพูดเลยผู้หญิงหลายคนนะคะ ใครว่าไม่จริงบ้างเราเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเป็นนะคะแต่ผู้ชายไม่แน่ใจว่าผู้ชายก็จะเช็คกันแบบนี้ไหมบางทีผู้ชายเขาก็ไม่ค่อยใส่ใจในรายละเอียดลึกๆอย่างนี้แต่ว่าก็จะมีบางคนนะคะที่เขาสนใจใส่ใจไปไล่ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่เราการันตีเลยนะคะสำหรับผู้หญิงเนาะ ดูแน่นอนเช็คแน่นอนเข้าไปดูโปรไฟล์คนอื่นแน่นอนอันนี้ว่าพูดได้เลยนะคะ เดี๋ยวว่ามันก็จะอยู่ที่ ว่าแต่ละคนอะเขาจะแบบพูดหรือว่าไม่พูดเนาะ คือบางทีเขาก็รู้เขาก็ดูเช็คเป็นปกติก็ดูเป็นปกตินะคะ คือแรกๆอ่ะมันเป็นอะไรที่ต้องเนาะศึกษาเนาะรู้เขารู้เราอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าพอเวลาที่คบกันเนี่ยจริงๆต้องมีความไว้ใจนะคะ ความไว้เนื้อเชื่อใจกันเนาะ นะคะมันถึงจะทำให้ความรักนี้มันรอดได้รอดต่อไปได้นะคะ ค่ะในหัวข้อต่อไปนะคะก็คือ เป็นเรื่องของการให้เกียรติกัน คือ การให้เกียรติกับความเกรงใจอ่ะ มันก็ต้องมีเนาะบางทีคนเราอ่ะพอสนิทกันมากอ่ะสนิทมากๆปั๊บเนี่ย ก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะพูดอะไรก็ได้อะคำพูดบางทีไม่ค่อยที่จะแบบถนอมน้ำใจกันน่ะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคนเราอ่ะยิ่งสนิทมากแค่ไหนยิ่งรู้จักกันมากแค่ไหนนะคะสิ่งสำคัญเลยยิ่งต้องมีความเกรงใจกันนะคะ ก็คือยังไงอะ ว่าจะเป็นการพูดเนาะหรือว่าการกระทำอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเราก็เกรงใจเขาคำพูดคำจาเนาะก็ค่อยๆแบบ ค่อยพูดค่อยจาเนาะรักษาน้ำใจกันถนอมใจกันนะคะให้เกียรติกันไม่ใช่โอ้โหมีปัญหาอะไรก็แบบ ทะเลาะพูดจาแรงๆพูดจาไม่ดีมันก็เป็นชนวน เป็น อะไรนะปัญหาที่ให้เกิดการแบบทะเลาะกันนะคะ ค่ะส่วนในหัวข้อถัดไปนะคะก็คือ มีสำคัญเลยก็คือการให้อภัย มันเป็นไป ไม่ได้อะที่คนเราคบกันหรือแบบ ในความสัมพันธ์นะคะจะไม่มีการแบบไม่ทะเลาะกันเลยเป็นไปไม่ได้นะคะแต่สิ่งสำคัญนี่คือการทะเลาะอะมันเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะเพราะว่าคนเรามันก็ต่างความคิดอะต่างจิตต่างใจการเลี้ยงดูต่างกันสภาพแวดล้อมโตมาทุกอย่างมันต่างกันหมดนะคะคือการที่แบบ มาคบมามีความสัมพันธ์แบบคู่รักเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของความคิดอะไรที่มันแตกต่างกันแล้วก็จะเกิดความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน นะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย การทะเลาะบางทีเราก็มองว่าการทะเลาะเนี่ยมันเป็นการที่ มองให้มันเป็นสิ่งดีนะไม่ใช่ทะเลาะกันแล้วใช้คำพูดไม่ดีเอาคำพูด หยาบคายอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ใช่นะคะการทะเลาะก็คือพูดในสิ่งที่มันอยู่ในใจบางทีเนาะถ้าธรรมดาเราก็เก็บไว้ไม่ค่อยว่าพูดอะไรอย่างเงี้ยพอทะเลาะกันทีแบบมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยได้พูดในสิ่งที่อยู่ในใจเนาะคือมันเหมือนเป็นจิตวิทยาบางครั้งอะ ถ้าดีๆอยู่อะเราจะไม่ค่อยกล้าที่จะพูด ความรู้สึกจริงๆของเราใช่ไหม แต่บางทีเวลาทะเลาะกันอย่างเงี้ยมันก็จะปล่อยเหมือนปล่อยความคิดหรือปล่อยความรู้สึกอะไรออกมานะคะซึ่งถ้าเกิดเราเรียนรู้จากสิ่งนั้นนะคะเอ้ยอีกฝ่ายเขาคิดอย่างนี้นะเขารู้สึกอย่างนี้อ่ะ บางทีเราก็ต้องแบบ รู้จักการให้อภัยนะคะแล้วก็รับฟังในเรื่องที่เราทะเลาะกันเนี่ยถ้าเราออกมาคิดแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็พยายามยอมรับแล้วก็ เข้าใจกันเนาะเข้าใจว่าเขาเป็นแบบนี้นะก็ค่อยๆคุยกันเคลียร์กันนะคะมันก็จะทำให้ ความรักอะสามารถไปต่อได้แบบราบรื่นนะคะไม่ใช่แบบว่าพอเรามีปัญหากันปั๊บแล้วคุยกันทะเลาะกันแล้วแบบ โอ้โหทุกอย่างจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็คือมันก็จะต้องมีการพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจแก้ไขปัญหาและสำคัญคือต้องให้อภัยกันนะคะให้อภัยในอารมณ์ให้อภัยในคำพูดที่บางครั้งเนี่ย มันอาจจะแบบ รุนแรงมาบ้างอะไรเงี้ยกระทบกระเทือนใจบ้างแต่ว่ามันก็ ต้องรู้จักให้อภัยกันนะคะเพื่อให้ความรักสามารถไปต่อได้นะคะ ต่อไปเลยก็คือนี่ก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือความอิสระ คนทุกคนนะคะเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยชอบความเป็นอิสระด้วยกันทั้งนั้นเนาะเพราะคนเราอะ เขาเรียกว่าอะไร มันที่สุดแล้วอะของชีวิตก็คืออิสระเนี่ยในการที่เราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เนาะก็คือไม่โดนบังคับอะไม่อยู่ภายใต้กรอบอะไรแบบ อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เนาะในเมื่อเรามีความรักเนี่ย สิ่งสำคัญเลยมาต้องให้อิสระต่อกันนะคะไม่ใช่การบังคับ ไม่ใช่การไปควบคุมว่าเฮ้ยเธอไม่ได้นะ ไปไม่ได้ อะไรแบบนี้คือมันจะต้องรู้จักเขาเรียกอะไรอะ ช่องว่างระยะห่างนะคะมีช่องว่างมีระยะห่างต่อกันบางทีความห่างมันก็ดีตรงที่บางที มันก็ทำให้เรารู้สึกคิดถึงไหม แล้วก็ปล่อยให้อิสระต่อกันนะคะไม่บีบบังคับว่า จะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้นั่นไม่ได้นี่ไม่ได้นะคะแต่ว่าต้อง มีความเป็นอิสระต่อกันนะคะไม่บังคับไม่ควบคุมนะคะ ข้อต่อไปเลยก็คือที่สำคัญเลยคือการสื่อสารการสื่อสารสำคัญยังไงเนาะการสื่อสารนี่คือการพูดคุยหรือวิธีการอื่นก็ได้เพื่อให้เกิดความเข้าใจกันนะคะ การที่เราพูดคุยการที่เราสื่อสารกับคนรักหรือคนที่เราคบ คนที่เราคุยอยู่ด้วยเนี่ยให้เขาเข้าใจ ในความเป็นเราแล้วก็เราก็สามารถพูดคุยและสื่อสาร กับเขาได้นะคะแล้วเขาก็บอกเราได้คือทุกคนก็ต่างเรียนรู้กันนะคะการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เกิดความเข้าใจกันค่ะ คือตรงนี้ถ้าเรามีการสื่อสารที่ดีการพูดคุยด้วยกันตลอดให้เข้าใจกันเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นการลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ได้นะคะ ส่วนข้อต่อไปเลยอันนี้ ข้อสุดท้ายของวันนี้ค่ะข้อนี้คือสำคัญต้องมีความสุข ความสัมพันธ์ไหนความรักไหนนะคะถ้าคบแล้วไม่มีความสุขอะมันเป็นไม่ได้ที่เราจะคบกันต่อถูกต้องไหมคะ คืออย่างน้อยอะเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเราคบแล้วเรามีความสุขความสุขยังไง เราอะถ้าคบกับใครอะเราจะรู้ใช่ไหมว่ามีความสุขยังไง เราก็รู้ว่าอ๋อถ้าเราอยู่แล้วว่าไม่มีความสุขอะ มันในอนาคตมันก็เป็นได้ว่า ความสัมพันธ์มันจะไปต่อไม่ได้ แต่จริงๆแล้วนะคะ ความที่มีเนี่ยมันก็เกิดจากทางต้นที่อธิบายไปก็ต้องมีความซื่อสัตย์เชื่อใจ อะไรนะไว้วางใจให้อิสระกันมีความเข้าใจมีความเกรงใจให้เกียรติกันอะไรประมาณนี้ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเริ่มต้นของการที่จะทำให้เรามีความสุขในข้อนี้นะคะซึ่งถ้าคนเราคบกันแล้วมันไม่มีความสุขอ่ะ มันไม่ยืนยาวแน่นอนนะคะเพราะนั้นเนี่ย ก็นะ ต้อง มี7สิ่งนี้นะคะ แล้วรักคนนี้ของเราจะไปรอดแน่นอนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะขอบคุณไลค์ขอบคุณหัวใจนะคะ ก็ ผ่านไปสำหรับหัวข้อ รักนี้รอดแน่ถ้ามี7สิ่งนี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็เพื่อนๆทาง YouTube นะคะที่ติดตามกันนะคะ สรุปนะคะที่สำคัญเลยนะคะที่ รักนี้รอดแน่ถ้ามี7สิ่งนี้ซึ่งก็คือ1ก็คือความซื่อสัตย์นะคะไม่โกหกเนาะ แล้วก็ไม่นอกใจตรงนี้เนี่ยสำคัญนะคะ ถัดไปเลยก็คือความเชื่อใจไว้ใจ นะคะก็คือ เราต้องไว้วางใจกันไม่หวาดระแวงกันจนเกินไปนะคะค่ะเมื่อมีความซื่อสัตย์แล้วมันก็ต้องมีความไว้ใจเนาะมันเป็นอะไรที่คู่กันนะคะข้อที่3คือการให้เกียรติกันนะคะการเกรงใจนะคะมีความเกรงใจกันนะคะให้เกียรติกันและกันนะคะแล้วก็ถัดไปก็คือต้องมี การให้อภัยนะคะเมื่อเกิดการทะเลาะเมื่อเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ ต้องให้อภัยกันนะคะความรักถึงจะยืดยาวเนาะและต่อไปเลยก็คือให้อิสระนะคะให้อิสระให้ ระยะห่างนะคะให้อิสระแก่เขานะคะ เราจะไม่ไปบังคับหรือว่า ไปควบคุมกันและกันเนาะ แล้วก็ต่อไปก็คือการสื่อสารนะคะการสื่อสารที่ดีเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเข้าใจกันระหว่างคนสองคนนะคะความสัมพันธ์ก็จะไปรอดเนาะ แล้วก็สุดท้ายเลยสำคัญเลยก็คือ มีความสุขในทุกๆความสัมพันธ์เนาะย่อมมีความสุขใช่ไหมเพราะถ้าไม่มีความสุขแล้วนะคะก็ความสัมพันธ์นั้นก็ไม่ยืดยาวแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเรามี คู่ไหนนะคะคู่รักไหนเนาะที่เขาแบบมี7สิ่งนี้อะก็สามารถการันตีในระดับหนึ่งเลยว่าความรักของเขาไปต่อได้แน่นอนค่ะรอดแน่ๆนะคะ